บรรดาท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ที่พูดนี่เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผมก็อยู่ในเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายมาก วันนี้ไข้กินหนัก นายแพทย์ประสิทธิ์ มาจากกรุงเทพให้น้ำเกลือ และให้ยาไข้ ก็อาการดีขึ้นบ้างตามสมควร แต่ถ้าว่าเสมหะ ยังจัดการกับคอมากอยู่ แต่ว่าการป่วยไข้ไม่สบายของผม ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย ในเมื่อร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วย ร่างกายมันจะตายก็เชิญตาย แต่สำหรับผม คือจิตใจ จะไม่ยอมป่วยไปกับร่างกาย จะไม่ยอมตายกับร่างกาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมจำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ท่านบอกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันเป็นกระสอบของสกปรก ที่เราอาศัยมันอยู่ ฉะนั้นในฐานะที่องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงแนะนำอย่างนี้ผมก็พยายามจำ แต่ก็จำเท่าที่พอจะปฏิบัติได้ ขอท่านทั้งหลายพึงคำนึงถึงวาจา เวลานี้ นักบวชเลวทางวาจามีมาก แต่ความจริงวาจาก็ดีกายก็ดี มาจากใจ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ ถ้าใจเลววาจาก็เลวกายก็เลว ถ้าใจดีวาจาก็ดีกายก็ดี ฉะนั้นการพูดพล่อยๆอย่างคนไร้ศีลห้าไร้กำหนดสิบจงอย่ามีแด่บรรดาท่านทั้งหลาย ว่ากรรมใหญ่ที่เป็นอกุศลส่วนนี้จะพาท่านลงอบายภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกังวลของจิต พยายามละตัณหาให้มากไม่มีความรู้สึกอยู่ว่า กายนี้มันจะทรงอยู่ได้ไม่นาน มันพังเมื่อไรแล้วก็ทิ้งมันเมื่อนั้น สมบัติทั้งหลายที่มีอยู่เราก็อยู่กับมันไม่นาน เมื่อร่างกายพังเราก็เลิกจากมันไม่มีใครถือสิทธิ์ต่อไปได้ กำลังใจได้สะอาด ถ้าไปวุ่นวายกับทรัพย์สินที่ไร้ความดี ความดีทรัพย์สินต่างๆไม่มีอะไรความดีไม่มีความดีจริงๆมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราจะไปมีความสุขเมื่อตายแล้วถ้าห่วงมันนิดหนึ่ง เราอาจจะต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้นี่หมายถึงว่าความดีเรามีมากนะ แต่ว่ากำลังใจกังวลนิดหนึ่งเมื่อก่อนจะตายอาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ หรือว่าถ้ากังวลมากเกินไปก็จะต้องลงนรก วันนี้ผมจะนำตัวอย่าง พระที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคือเป็นเลน อย่าลืมว่าคำพูดทุกคำที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ความสามารถของผม เป็นความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ไว้ แล้วผมก็คงดีไม่เท่าผมพูด ผมก็ดีแค่ตัวของผมเท่าที่ผมจะทำความดีได้ แต่ว่าอย่าเอาเสียงไปเห่าใครเขาก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเราแต่งกายเป็นพระแล้วก็ชอบเห่า มันจะกลายเป็นสุนัขพิเศษที่ต้องลงอเวจีมหานรกไป เรื่องราวในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านบอกว่าเรื่องพระติสสะ เถระ ความจริงในตอนนี้ท่านกล่าวว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุองค์หนึ่งชื่อว่าติสสะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อายะสาวะมลังสมุทธสมุทฐายะเป็นต้น ใจความในเนื้อความก็มีว่าตามที่พระอานนท์ท่านกล่าว ท่านบอกว่าที่ได้สดับมาแล้วอย่างนี้เอกังสมยังภควา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสมาแล้วอย่างนี้ว่ากุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านผู้นี้มีชื่อว่าติสสะเถระ คำว่าเถระนี่ถ้าหากว่ามีอายุมีพรรษาไม่ถึงสิบ ก็ต้องเป็นพระอริยเจ้า ถ้าไม่เป็นพระอรหันต์อย่างน้อยก็จะต้องเป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามี ไม่อย่างนั้นคำว่าเถระจะเกิดขึ้นได้ยากจะต้องถึงมีพรรษาถึงสิบ ได้กล่าวว่าในการต่อมา พระติสสะเถระองค์นั้น เข้าไปจำพรรษาในวิหารชนบท ไอ้วิหารนี่เขาแปลว่าที่อยู่นะไม่ต้องไปก่อไปอิฐเป็นปูนเสมอไป เข้าไปอยู่ในที่อยู่ในกุฏิตามต่างๆที่เขาปลูกไว้ตามชาวบ้านต่างๆในเมืองเล็กๆในตำบลต่างๆชนบท ท่านได้ผ้าสาดกเนื้อหยาบๆมาหนึ่งผืน ประมาณยาวประมาณแปดศอก เมื่อจำพรรษาแล้วแล้วก็ปวารณาพรรษาคือออกพรรษาแล้ว ท่านก็นำผ้าผืนนั้นไป ไปที่บ้าน บ้านพี่สาวของท่าน แล้วก็ไปวางไว้ใกล้ๆกับที่พี่สาวนั่ง สำหรับพี่สาวของท่านก็มีคนเป็นความหวังดีรักน้องมากแล้วก็แล้วก็เคารพในความเป็นพระ พี่สาวมองดูผ้าผืนนั้นแล้วก็คิดว่า ผ้าสาดกผืนนี้ไม่สมควรแก่น้องชายของเรา เพราะเนื้อมันหยาบมาก น้องชายของเราซึ่งเป็นพระเป็นคนมีความประพฤติดีประพฤติชอบ เมื่อเป็นฆราวาสก็ดีเป็นพระก็ดี คือว่าบวชอยู่ก็ไม่เสียผ้าเหลือง ถ้าจะสึกก็ไม่เปลืองผ้าลายคือไม่เลว คิดว่าจะทำให้มันดีไปกว่านั้น จึงเอาตัวไกลมาตัดผ้าเสียหมด เอาตักมีดคมๆมาตัดผ้า ทำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ตามแต่ตามแต่จะได้ แล้วก็นำไปโขลกในครก แล้วก็สางออกมาดีดกรอปั่น ทำให้เป็นด้ายละเอียดเส้นเล็กๆมีความเหนียว แล้วก็ทอเป็นผ้าสาดก ทอทอเป็นผ้าเต็มผืน นี่ท่านบอกว่าพระเถระเตรียมจะตัดจีวรเวลานั้นเขาไม่มีจีวรเป็นรูป ที่ว่าการจีวรตามวินัยเขาได้ผ้ามาก็เย็บปฏิปต่อที่ผ้าปสกุลคือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว ผ้าที่มีความกว้างคืบคืบยาวคืบขึ้นไปถือว่าเป็นผ้าสำคัญของพระ เรียกว่าจีวร เมื่อได้มาแล้วก็มาเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็พอพอผืนก็เย็บปฏิปต่อห่มจีวรสมัยโน้นนะ ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำไว้ด้วยอย่าสำรวยให้มากนัก อย่าเก็บความเลวคือความสำรวยมาสะสมไว้ในใจ ดูตัวอย่างพระในสมัยพระพุทธเจ้า นั้นฝ่ายพระเถระคือพระติสสะ ก็จัดแจงเอาด้ายเอาเข็มมา และก็นิมนต์ภิกษุหนุ่ม และสามเณร ผู้ทำจีวรให้ประชุมกันแล้ว หมายความที่ทำจีวรเป็นจะมาช่วยกันเย็บช่วยกันตัดช่วยกันทำแล้วไปจึงได้ไปยังบ้านของพี่สาว นี่ก็บอกพูดว่าพี่ ผ้าสาดกของอาตมาน่ะ อยู่ที่ไหน อาตมาจะมาขอผ้าสาดกเอาไปทำจีวร สำหรับพี่สาวก็นำผ้าสาดกยาวประมาณเก้าศอก มาวางไว้ใกล้มือของท่าน ฝ่ายท่านติสสะพ้นน้องชายท่านเป็นพระดีมากนี่ต้องจำจริยานี่นะครับ ญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกัน ฟังแล้วก็จำจริยาของพระดีไว้แล้วไปดูพระ ถ้าพระองค์ไหนมันเลวกว่านี้จงอย่าให้ข้าวมันกิน ที่ใช้ศัพท์อย่างนี้ก็เพราะมันเลวและที่เลวมีมากเหลือเกิน แต่ที่ดีก็มีมากตามโบราณบอกว่า นักบวชชั่วก็มีนักบวชดีก็มาก นักบวชชั่วหายากนักบวชเลวถมไป ไอ้ปากพล่อยๆที่พูดมาในเรื่องก่อนๆจำไว้ปัญญานั้นมันเลวขนาดหนักเลวกว่าคนที่รักษาศีลห้าไม่ควรคบ ท่านรับผ้าสาดกมาพิจารณาแล้วพูดว่าพี่ ผ้าสาดกของฉันเนี่ยเนื้อมันหยาบ แล้วก็ยาวประมาณแปดศอก สำหรับผ้าผืนนี้เนื้อละเอียดมาก ก็มันยาวประมาณเก้าศอก ผ้านี้มันไม่ใช่ผ้าของฉัน นี่เป็นผ้าสาดกของพี่นี่ ฉันเอาไปไม่ได้หรอกผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของฉันเขาไม่ถวายมา มันผิดเรื่องผิดราวมันจะเป็นตัณหา นี่ท่านละเอียดมากน่ารัก พี่สาวก็บอกว่าผ้าผืนสาดกผืนนี้เป็นผ้าของคุณไม่ใช่ผ้าของฉัน แต่ว่าที่มันยาวออกไปเนื้อละเอียดลงไปเพราะฉันไม่โขลกมาตำมารีด มากรอมาทอใหม่ มันก็ขยายเนื้อไปเป็นผ้าเนื้อดี ในที่สุดพระติสสะท่านก็รับมาทำจีวรในวิหาร เริ่มทำจีวรกรรม ก็เย็บจีวรตัดแล้วก็เย็บเป็นกระทงของชาวนามคตตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เช่นว่าจีวรเขาตัดผ้าผืนใหญ่ๆเขามาตัดเป็นตอนตอนแล้วเย็บเป็นตอนตอน พอจีวรครั้งแรกพระพุทธเจ้าตรัสให้ทำอย่างคันนาของชาวมคธ ท่านบอกว่าลำดับนั้นพี่สาวของท่านจัดแจงวัตถุ มียาคูคือข้าวต้ม พัดอาหารอาหารพระเป็นต้น ให้พัตตะพัตระตัวนี้อาหาร เพื่อจะทำประโยชน์แก่บรรดาภิกษุสมณเณรผู้ทำจีวรของพระน้องชายคือพระติสสะ ก็ในวันทำจีวร ท่านบอกในเวลาที่ทำจีวรเสร็จ พี่สาวให้ทำสักการะคือบูชาพระเลี้ยงดูพระถวายพระมากมาย เป็นการสนองคนที่ช่วยพระน้องชายของท่าน ท่านพระติสสะแลดูจีวรแล้วก็เกิดความเยื่อใหญ่คือความต้องการเห็นว่าผ้ามันเนื้อดี เกิดความรักในจีวรนั้นก็แล้วกัน คิดว่าวันพรุ่งนี้ เราจะห่มจีวรนั้นมันคงจะสวยนะ อย่าลืมนะพระโสดาสกิทาคายังชอบสวย แล้วก็พับพาดไว้ที่สายเสดียงสายระเดียง ไอ้สายระเดียงที่เป็นสายขึงๆเขาพับตาตาจีวร ในคืนวันนั้นเองปรากฏว่า ท่านเกิด อาหารไม่ย่อย อาหารไม่สามารถจะย่อย จะย่อยไปได้คือท้องมันอืดนะ ท้องอืดมาลมแดดขึ้นมาตีขึ้นมาหนักๆตาย ตายเวลานั้นทั้งท่านที่จิตยังห่วงจีวรอยู่ ฟังตอนนี้แล้วก็ใคร่ครวญนึกถึงเรื่องเก่าให้ดีนะ ฝ่ายพี่สาวได้ทราบการมรณภาพแล้ว ก็ร้องไห้เสียใจใกล้เท้าของพระน้องชาย บรรดาผู้ภิกษุที่ทำจีวร ทำฌาปนกิจเผาศพเสร็จ ของท่านแล้ว จึงได้นำจึงเอาจีวรนั้น มาแสดงแก่สงฆ์บอกว่านี่จีวรของพระติสสะครับ ท่านทำเมื่อวานนี้เองไม่ท่านจะห่มตายไปเสียแล้ว ถือว่าตามธรรมดาถ้าพระองค์ไหนมีลูกศิษย์สมบัติที่มีอยู่เช่นจีวรเป็นต้นสบงจีวรก็อยู่กับพระที่อุปที่เป็นลูกศิษย์ที่อุปถากบำรุง แต่ว่าถ้าไม่มีของนั้นตกเป็นของสงฆ์ทั่วไป จึงได้นำให้แก่สงฆ์บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้น <coughs> ก็มาจัดแจงดูแลทรัพย์สินต่างๆอันเป็นสมบัติของพระติสสะความจริงก็ไม่มีอะไรมาก <coughs> ก็มีบาตรมีจีวรมีสังฆติมีของใช้เล็กๆน้อยๆตามที่ชาวบ้านเขาให้ เวลาที่พระกำลังหยิบจีวรตัวนั้น ตอนนี้พระติสสะที่ตายไปเวลานั้นจิตไปห่วงจีวรเขานิดเดียว แทนที่ไปเกิดบนสวรรค์ตามกำลังความดีของท่าน ความจริงท่านมีสิทธิ์ไปเกิดบนชั้นดุสิต ตามบาลีก็ไม่ได้บอกว่าพระติสสะนี่เป็นพระโสดาบันหรือสกิทาคามีหรืออนาคามี แต่ว่าเป็นเครื่องวินิจฉัยว่าคนที่เป็นจะไปอยู่ชั้นดุสิตได้มีสามพวก คือหนึ่งพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้า พวกที่สองคือพระโพธิสัตว์มีบารมีเป็นปรมัตถบารมี พวกที่สาม จะต้องเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จึงไปเกิดในชั้นดุสิตได้ อันนี้ก็สำหรับพระติสสะนี่ท่านมีสิทธิ์จะไปชั้นดุสิตบาลีไม่ได้บอกว่าเป็นพระอริยะ แต่ว่ามีความละเอียดละออระมัดระวังแบบนั้นผมถือว่าท่านเป็นพระอริยะ อริยะแปลผู้มีความบริสุทธิ์หมดจด แม้แต่ผ้ามันโตไปนิดหนึ่งดีเนื้อดีไปหน่อยท่านยังไม่ยอมรับ ก็หมายความก็ดีก็พระที่มีความโลภโมโทสันอยากได้อะไรไม่มีการจำกัด ใครก็มีความดีอิจฉาริษยาทนไม่ไหว เนี่ยรู้ไม่จริงก็เผยออกไปว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้รู้จักมันมาแบบนั้นแบบนี้ พระพวกนี้เป็นพระสัตว์นรก เราก็พูดกันตรงไปตรงมาจะเกรงใจอะไรกัน คนที่หน้าไม่เหมือนพ่อเราเราไม่ต้องเกรงใจถ้าเขาไม่ดี พ่อของเราคือใครคือพระพุทธเจ้า พ่อของเราดีเราเคารพพ่อของเขาคนที่มาทำลายความดีของพ่อเราก็ไม่ควรจะเกรงใจ เวลานั้นที่พระไปหยิบจีวรผืนนั้นพอดีพระติสสะตายจากความเป็นพระจากคนคนไปเกิดเป็นเลนในกลีบของจีวร ไม่ได้เก็บจีวร ตอนที่พระหยิบแกก็ร้องตะโกนวิ่งไปวิ่งมาในจีวรว่าไอ้โจรไอ้โจรไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรนี่ ท่านนั้นหลายฟังและจำได้ไหม โกตุหริกะนึกถึงหมาตายจากคนเป็นหมาเข้าไปในท้องหมา ท่านพระติสสะตายจากคนนึกถึงจีวรเป็นเลนอยู่ในตะเข็บของจีวร องค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้า ว่าทับอยู่ในพระมหาวิหารได้ยินเสียงเลนร้องตะโกน อาศัยทิพโสตและทิพยขุ หรือตาเป็นทิพหูเป็นทิพ ท่านไม่เหมือนพวกเราท่านเป็นทิพชัดเพราะอภิญญานี่เขาทิพจะทิพตรงๆไม่ตรงลงญาณเหมือนเราเราทิพคุญาณทิพโสตญาณ ถ้าตั้งแต่อภิญญาหกกันไปตาเป็นทิพหูเป็นทิพจริงๆคือไม่ต้องใช้ใจโดยเฉพาะ พระเจ้ายินเสียงแต่โกนของเลน ได้ยินเสียงได้เห็นภาพเลนวิ่งไปวิ่งมาจึงสั่งพระอานนท์ ว่าอานนท์ไปบอกพระเก็บจีวรไว้ก่อนอย่าแตะต้อง ตั้งแต่วันนี้ไปเจ็ดวันห้ามแตะต้องเด็ดขาด พระอานนท์ก็ไปบอกพระพวกนั้นก็เก็บ เมื่อถึงวันที่แปดพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไปเอาจีวรมาแจกสงฆ์ได้ ผ้ามันดีก็ตัดเป็นชิ้นๆไปแจกกับพระ จะได้ไปเก็บเป็นชิ้นเป็นตอนเก็บไว้เพื่อหาผ้ามาสะสมเป็นจีวรต่อไป ต่อมาบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนั่งประชุมกัน ปรารภเหตุไรองค์สมเด็จพระทรงทัน จึงได้ทรงห้ามไม่ให้พวกเราแตะต้องจีวรนั้นถึงเวลาเจ็ดวัน แต่วันที่แปด ก็ทรงอนุญาตให้เอาจีวรแจกพระได้ตัดแจกพระได้ สมเด็จพระจอมไตรทรงเสด็จมาณที่นั่นความจริงท่านได้ยินหมดพระปรารภกันอยู่ไกลแสนไกลความเป็นทิพย์จิตธรรมทิพย์หูความเป็นทิพย์ตาของท่านรู้หมด ใครขยับขยื่นแม้แต่ใจนึก ท่านรู้หมด ที่ไปนั่งประทับนั่งแล้วถามพระทั้งหลายว่าปรารภเรื่องอะไร พระก็กราบทูลให้ทรงทราบถึงการสงสัยเรื่องจีวร สมเด็จพระชินวรจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่ตถาคตสั่งอย่างนั้นเพราะว่าติสสะ ตายแล้วควรจะไปสวรรค์ อาศัยจิตห่วงจีวรนิดเดียวก็ไปเป็นเลนในกลีบจีวรมีความหวงแหน เวลาเธอหยิบจีวรเธอก็วิ่งไปวิ่งมาร้องตะโกนว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวร ถ้าเธอขัดใจ เลนติสสะจะต้องลงนรกเมื่อสิ้นเจ็ดวันแล้ว ตถาคตมีความกรุณาจึงให้วางไว้เลนมีอายุแค่เจ็ดวันเวลานี้เลนตัวนั้นตายไปแล้ว กำลังความดีของเลนติสสะเป็นปัจจัยให้เกิดบนชั้นดุสิต บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตภควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ ขึ้นชื่อว่าตัณหาคือความอยากนี่หยาบคายเหลือเกิน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าตัณหานี่ร้ายกาจนัก มันเหมือนกับสนิมเหล็ก มันเกาะเหล็กอันไหนเมื่อกินจนเหล็กนั้นพังไปเลยกร่อนไปทีละน้อยละน้อยตัณหานี่ถ้าเกาะกินใจก็มีสภาพเช่นเดียวกัน มันจะทำลายความดีให้พินาศไปผลที่สุดปัจจัยแห่งตัณหาที่ไม่เกิดขึ้นคือกำลังของมัน มันก็จะทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ฉะนั้นสมเด็จพระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสเป็นพุทธภาษิตว่าสนิมตั้งขึ้นแต่เหล็ก ขั้นตั้งขึ้นแต่เหล็กแล้ว ย่อมกัดเหล็กนั่นเองชั้นใด กรรมทั้งหลายของตน ย่อมนำบุคคลผู้มักประพฤติล่วงซึ่งปัญญา ชื่อว่าโยธาไปสู่ทุคติได้เช่นนั้น นี่คติเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแต่แนะนำว่าทุกคนจงพยายามละตัณหา คือไอ้เราจะละตัณหาให้ขาดทีเดียวมันยาก แต่ให้มีความเข้าใจคืออย่าอยากชั่ว อย่าอยากฆ่าเขาอย่าอยากลักขโมยเขาอย่าอยากแย่งคนรักเขาอย่าอยากพูดเสีย อย่าอยากพูดเสียคือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาส่อเสียดนินทาชาวบ้านไม่พูดวาจาเลอะเทอะ ที่ไร้ไม่ประโยชน์ไม่รู้จริงอย่าพูด และก็ไม่คิดจะเสพสุราและเมรัยเป็นต้น และมีความเข้าใจว่าไอ้ความอยากทรงชีวิตอยู่นะมันเป็นไปไม่ได้ให้เข้าใจตามนั้น ชีวิตนี้ไม่ช้าก็ตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่หามาได้มันก็หมดตายแล้วไม่มีสิทธิ์ อย่างโง่เกินไป ยศถาบรรดาศักดิ์ที่เขาแต่งตั้งให้ เขาให้ก็รับเถอะ แต่จะไปหลงยศหลงยศจนกระทั่งนินทาชาวบ้านทั้งๆที่มีความไม่รู้จริง อย่างกับคนที่เขาบอกว่าไอ้ลิงดำ มันบวชกับพ่อปานแต่สมัยเด็กเล็กๆมันลิงเมื่อพ่อปานยังเรียกไอ้ลิง นี่คนคนนี้วาจาไม่ไม่เป็นมุสาวาทโดยหยาบด้วย แสดงว่าจิตใจเลวแสนเลว ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้โกรธคนนั้นนะ ผมแนะนำพวกท่านว่าท่านจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามจงอย่าเลวแบบนี้ คือความเลวแบบนี้ไม่ได้สร้างความดีให้แก่ตัว คนที่ถูกกล่าวหาคือเจ้าลิงดำมันก็ไม่ได้เลวไปด้วย เจ้าลิงดำมันจะเลวหรือไม่เลวถ้ามันทำความดีมันก็ไม่เลวว่ามันเลวยังไงมันก็ไม่เลว ถ้าเจ้าลิงดำมันเลวจะสรรเสริญว่ามันดียังไงมันก็ไม่ดี ความดีความเลวของพวกเราหรือเจ้าลิงดำก็ตามมันจะอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไว้กันอบายภูมิไว้คืนหนึ่งมีชีวิตรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้คิดว่าจะเป็นวันนี้ไปเสมออย่าเลวอย่างคนที่ว่าเมื่อกี้นี้ แล้วก็จงมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา รักษาศีลทุกสิกขาบทให้สะอาดหมดจด และจิตคิดไว้เสมอว่าถ้าชีวิตนี้พังเมื่อไร ขอไปนิพพานเมื่อนั้น แล้วก็พยายามกำจัดโลภะความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐานและการให้ทาน กำจัดราคะความรักด้วยพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของสกปรกไม่มีการทรงตัว กำจัดความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ตัดอคติสี่ทิ้งไป กำจัดกำจัดความหลงให้ว่าร่างกายมีสภาพจะต้องตายไม่ทรงอยู่แก่ทุกวัน ป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติของร่างกายการทรุดโทรมของร่างกายเป็นของธรรมดา ความตายจะมาถึงเมื่อไรก็ช่างมันเป็นธรรมดาของร่างกาย ตั้งใจว่าถ้ายังดีมียังมีกำลังอยู่ เราจะมีความดีทางกายมีความดีทางวาจาและมีความดีทางใจ ตามที่พระเจ้าตรัสว่า จงกำจัดความชั่วให้หมด ไปจากจิต คิดแล้วก็ทำแต่ความดีทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงยืนยัน ว่าทำได้อย่างนี้เพราะพวกเราและท่านทั้งหมดจะพ้นจากความทุกข์อรบรรดาท่านพุทธบริษัท และเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรที่รักทุกท่านสวัสดี